แม่ทายว่ากี่บาท มื้อนี้ ก็คือน้ำเสาวรสอร่อยจนต้องสั่ง2แก้วแยกให้อ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้มาอยู่จังหวัดพัทลุงนะคะ ก็มาร้านอาหารนะคะ เป็นสวนอาหารแถวบ้านนะคะ ทุกคนมีทั้งคาเฟ่แล้วก็มีร้านอาหารไปในตัวมีที่พักด้วยนะคะ ชื่อร้านทิวทัศน์ค่ะทุกคนที่นี่ก็บรรยากาศดีมาก แล้วก็บรรยากาศร้านปลอดโปร่งนะคะ ทุกคนมีวิวสวยๆนะคะ ก็มาเริ่มสั่งอาหารกันค่ะ ทุกคนไมค์ก็สั่งไปหลายเมนูมาก เพราะว่าเมื่อกี้ก็หิวมากๆนะคะ ทุกคนก็แบบตาลายนะคะ ทุกคนแล้วก็ลิ้นพันด้วย
ตอนนี้จะมีทั้งที่พักที่กินแล้วก็คาเฟ่เลยนะคะ ทุกคนครบจบเลยนะคะ ก็ที่นี่จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ เหมาะสำหรับการที่แบบพาครอบครัวมากินเมื่อกี้ไมค์ก็สั่งอาหารไปเยอะมากนะคะ ทุกคนก็หิวมากตอนนี้นะคะ ตาลายแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องแล้วเดี๋ยวเรามานั่งรออาหารนะคะ ทุกคนแล้วก็ตอนนี้ฝนตกด้วย เพราะว่าสภาพอากาศไม่เป็นใจค่ะ ทุกคนเห็นไหมเห็นท้องฟ้าไหมคือแบบ ท้องฟ้าอุ้ยแล้วทำไมฉันหน้าดำขนาดนี้ ก็เดี๋ยวนะคะ ทุกคนเรารออาหารกันดีกว่าอ๋อแสงมาอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็นั่งรออาหารกันเพราะว่า เมื่อกี้ไม่มีแสงก็ว่าทำไมหน้าดำจังเลยนี่นะคะ พาแม่กับพาหลานมากินข้าว เห็นไหมซึ้งลูกพาน้ำพามากินอาหารก็คือซึ้งน้ำตาไหลเลย ที่นี่จะเป็นแบบทะเลสาบนะคะ ทุกคนทะเลสาบสงขลาพัทลุงนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นเกาะ4เกาะ5นะคะ ทุกคนเป็นเกาะสัมปทานรังนกนะคะ นี่บรรยากาศก็คือดีมากนะคะ ทุกคนแต่เนี่ยท้องฟ้าไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ ลูกยอเธอชิมดิอร่อยไหม
อืออร่อย
ยัง ขอชิม ได้แรงไหมสดชื่นไหมเออเลิศนะ
ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่
เออไม่เปรี้ยวเท่าไหร่เลิศ นี่นะคะ ทุกคนปูนิ่มทอดกระเทียมนะคะ เนื้อปูจุกๆมาก อือหือ
ปอกมันกินได้ไหม
ลองกินกับข้าว กินได้ทั้งตัว
อร่อย
นี่นะคะ จิ้มน้ำจิ้ม นี่นะคะส้มตำทอด เข้าปากแบบทีเดียว ก็คือน้ำเสาวรสอร่อยจนต้องสั่ง2แก้วแยกให้อ่ะ อิ่มแล้วนะคะทุกคนก็สั่งเมนู signature ของเขามา อันนี้เป็นเมนูชามัทฉะชาเขียวมัทฉะคาราเมลนะคะ เป็นเมนูที่แบบ recommend ถ้ามาที่นี่นะ ก็จะเป็นแบบชาเขียวทุกคน รสชาติชาเขียวก็เป็นชาเขียวแบบชาเขียวเข้มๆ แล้วก็ผสมคาราเมล ก็กินคาราเมลขึ้นมามันจะเป็นแบบไซรัป โดยรวมก็คือหวานแล้วก็กลมกล่อมดีนะคะ ทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้หวานมาก เพราะว่ามันจะเป็นแบบติดแบบมัทฉะนิดนึงนะ นี่นะคะทุกคน มัทฉะคือแบบเข้มข้นมาก แล้วก็จะหอมคาราเมลอ่ะ คืออร่อยอยู่นะ แม่ทายว่ากี่บาท มื้อนี้ พันไหม พันกว่าไหม
ตีว่า900
900พี่เอาว่ากี่บาท พันกว่า ดูนะว่าใครจะถูกเพราะบินมาแล้ว
ก็ขอบอกเลยนะคะว่าราคาอาหารมันไม่ได้สำคัญเท่ากับการได้เห็นรอยยิ้มของแม่และหลานนะคะ รอยยิ้มของคนที่เรารักก็มีความสุขแล้วนะคะทุกคน